สวัสดีครับ วันนี้ผมเดินเล่นหน้าหาดเอ่อผมเดินกับ อิ้มโมเจน อิ้มโมเจนเป็นสัตว์เลี้ยงผม อิ้มโมเจน น่ารักมากเอ่อผมชอบผมชอบเอ่อ ว่ายน้ำที่ทะเลแล้วก็ เดินเล่น หน้าหาด เอ่อผมมี สัตว์เลี้ยงอีกหนึ่ง ที่ประเทศอังกฤษผมมีเต่า จริงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เอ่อพ่อแม่ เลี้ยงเพราะว่าผมไม่อยู่ที่ประเทศอังกฤษเอ่อคุณมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าครับ เอ่อคอมเมนต์ในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ เอ่อ แล้วก็ผมมีคำถาม เอ่อ คุณชอบ คุณชอบที่ไหนมากที่สุดในประเทศไทย เอ่อ ตอบข้างล่างในคอมเมนต์นะครับ เอ่อขอบคุณมากครับ เราเจอกัน